มามาบัดนี้หลังจาก ยามดากมากมาปิ้งปิ้งอยู่ตั้งพุ่นละ มันเปียกด้วยมันเปียกมาก แต่ปิ้งปลาเข็งกับตัวซ้ำนี่แหละครับผมโอ้มีตัวใหญ่มันกระด้างสามเส้นเนาะ มีแต่ปลาเข็งรุ่นเดียว <laughs> ปลาอื่นบ่ใครได้ได้ปลาเข็งหลาย ครับกินง่ายๆครับผมพอมายามดังมันก็ใส่ไปอีกอยู่ครับรอบแรกสิยามอีกเที่ยวนึง ได้มากกับแต่มันตายหลายกับคัดตัวว่าตายแหละขึ้นมากอะ ได้บองปลาแดกมานำ ปลาแดกกับปลาแดกผู้เก่าละ ลุงเขียวกะ มากับดังไฟขึ้นแล้วก็ปิ้งตัว ปิ้งให้มันย่างบุ มันฮ้อนอยู่ ลืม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  กินในคำเดียวดอกพญาเอ้ยอย่าถือโกรธเคี่ยนลูกหลานเด้อ ผักกระเฉดกับปลาแดกบอง สมุยห้วย <coughs> เด้อพ่อใหญ่เอ้ยลูกหลานมันมัน หาอยู่หากิน ให้ได้ตัวใหญ่ๆเลยนะ <laughs> ใหญ่ลูกหลานเดี๋ยวจะไปเข็งหน่อยได้โถ่ <laughs> มันกระดังที่คือว่าต่อสิว่าที่บักฮามึงสิว่าเด้เนาะ <coughs> กระเฉด เก็บบัลผู้คว้างนี่ละ ทั้งเงยทั้งหยอด อืม ห่อนอยู่ตัว อืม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  แล้วจบกลางว่าได้ปลาแง่อยู่ ปลาลุงเขียวกลางมีแต่ปลาเข็ง ก็ปลาเดือด <coughs> ตัวใหญ่เนี่ยก็ไข่ ตัวใหญ่มาพันดังอุ้มเหตัวบ่มี แต่ก็ยับลงเหลือจักหน่อยอยู่ว่ามื้อนี้ก็ได้ ส่วนเดียว พอลมพัดอีกเงียมาใส่แค่ใหญ่จักหน่อย น้ำเราขึ้นคักขึ้นแน่ ขึ้นซุมื้อ พี่น้องเห็นบ่ <coughs> ขึ้นซุมือครับน้ำ ขึ้นแห้งซ้ำ จากลุงเขียวใจเนี่ย เขาเพียงแอว แต่เดี๋ยวนี้ได้ ร้อยนั่นแล้วหรือที่ตุงที่ยังยามดังแล้ว ขึ้นแห้งครับครับผม หมู่บ้านเนี่ย หมู่เศร้าบ่หมู่บ้านหมู่เศร้า ผู้ใหญ่บ้านประกาศ ขึ้นห้าสิบเส้นไปนะ น้ำขึ้น ขึ้นแห้งอยู่ มาเลยพี่น้องมาเลย มาเล่นเขาล้ำกันกับลุงเขียว ปิ้งปลาเข็ง กับปลาแดกบอง แซ่บแซ่บ เพราะแซ่บเหมือนกัน ท่านใดเพิ่นกินเขาวกับมากินข้าวเที่ยงกันกับลุงเขียว กินแล้วก็สิต้องพยายามดังยามอีกก็พักผ่อนนั่งสิพยายามแล้วพี่น้อง ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับสำหรับการติดตามให้ ช่องเซียนอีสาน ว่าเซียนอีสานสิพาพี่พาน้องหาหยังให้พี่น้องเบิ่ง หาหยังให้พี่น้องชมกับ ติดตามเบิ่งในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ เซียนอีสานสิขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม